โอ้ ไม้เดียวโดนเลยครับ ไม้เดียวโดนเลย อู้ ยังวะ โอ้ ขาดสิได้ครับ โอ้โห ผ่านหามา มันสินำมาวะครับ โดนครับ โดน โดน เอาแม่ โทษซ้ำวะ โดนครับ โดน โดนแล้ว โดน สวัสดีครับผม เช้านี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องอีสานบ้านท่าเสา ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สภาพไม้แห้งออกหัวเลยพี่น้อง โอ้ย สิได้ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ แฮงบ่ค่อยได้ดอกครับนี่ ย้านเขาเจ้าตื่นครับผมนี่ บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆ นี่ โอ้ บ้านห้องเขาเจ้ามายองเบิดมื้อตัวนี้แหม ลองดูครับ ไม้แรกแหกมัน โอ้ย ปลาก็สิท่อนคักแท้ครับนี่ น้ำแห้งคักแห้งแน่เด้นี่ ฝนบ่ตกหลายมันแล้ง โอ้ นกก็พ้อนก มันเขาเจ้าไปกินเบิดแล้วบ่น้อ คือมิดแท้ ไม้เดียว เดี๋ยวกลับไปหาพักผ่อนดีกว่า โอ้ บ่คุ้มค่าน้ำมันรถเลย โอ้ ใหญ่หม่อง ใหญ่หม่องพี่น้อง บ่หมาน <laughs> จนสิ 2 โมงเลย หมายใหม่ครับผม ลองดูมีตัวบ่ครับ โอ้ ไม้เดียวโดนเลยครับ ไม้เดียวโดนเลย อู้ ยังวะ โอ้ ขาดสิได้ครับ โอ้โห โอ้ย โดนแล้วครับ โดน ไม้เดียวโดนเลยวะ โอ้ ทางไหนล่ะครับนี่ โอ้ย ยังขาดอยู่มัน <laughs> โอ้ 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 เตียนใส่เลยวะบูบูบูพี่น้องบู มึงครับเป็นตัวไหน มันหลุดแล้ว โอ้ย โอ้ยวางสีมาที่แดงไข่เนาะครับเนาะ โอ้ หลุดซ้ำพี่น้อง โอ้หลุดเองเลยวะ แสดงว่าบ่โดนบ่วะ โอ้ เดี๋ยวลองซ้ำมันดูครับ โอ้จะไปฟังคุณแล้วครับวันนี้นี่ สู่เดชว่าได้หรอครับทั้งนี้ต้องไว้หลังสู่ โอ้ย เสียดายเวลาเด้ คือสิเจ็บเหรอครับมึงช่วงนี้ ผ่านหามามึงสินำมาวะครับ โดนครับโดน โดนโอ้หลุดซ้ำพี่น้อง อิหยังวะ ตีปากควาดีกว่าพี่น้อง บ่ได้ใส่อันนี้ตัวนี้ ใส่ไม้ตัวนี้ โอ้ย โอ้ยลืมใส่ไม้พี่น้องเลย โอ้พี่น้องกบมา มารอกบมาพี่น้อง กบกบกบมา โอ้โดนโอ้กบหน่อย ใส่นอกบตัวนี้เนาะ ดูครับแถวนี้มีตัววะครับ หลบแดดกันเมื่อไว้ฮ้อนแดด เอาแม่ ผู้ซ้ำวะ โดนครับโดน โดนโดน โดน โอ้ย กันกลับนี่บ่มีเหลือ กันกลับนี่บ่มีเหลือ ลูกสมหาด้วยครับตัวจังใดพี่น้องอย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนเด้อครับปัดกันอย่างเดียว เสียงโอ้ใส่สวยๆครับพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆครับ ใส่สวยๆงามๆครับ โอ้ย นี่ครับใส่งามๆครับผม โอ้ย แจ๋วเก็บแจ๋ว เต็มปากเต็มคำ มาหม้องนี้แต่ที่แรกก็สิได้แล้วเนาะครับเนาะโอ้ยบ่น่าไปพุ่นเลย ไปผิดหมายครับผม ทีนี้ไม่เว้ย ใส่งามๆเลยครับนี่พุ่นนะ โอ้ย พุ่นครับ แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ยไปเสียเวลาอยู่พุ่นตำบลโดน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาทางพี่แล้วครับมื้อหน้า เก็บกันครับโอ้ขาดสิได้มาได้อยู่หม้องสิ ครับ <laughs> ก็สิแต้มเดียวนี่แหละครับเนี่ย มื้อนี้บ่หมานเลยมื้อนี้ แต่ก็ พอได้กินง่ายอยู่ครับนี่ ไปเสียเวลาอยู่หนองมื้อเช้านี่ติเนาะครับเนาะโอ้ย พลาดหลาย เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ